สบายดีนะมเขาก็สร้างม,ม,มาเคื่อแบบมาอยู่กยดส่องพอของเขานัเองนาแม่กระสีม,มาตำหลักหูเนาะก,นกอกนกื่นเขากะตำหมกพริกคือรอๆเนาะโอเคจกากนั้นก็เอาต่อไปพิ่แค่สองหมาควาข้าวบกกินิลวงของเสตา ไม่ก yeah. mm ็ hmm. ิเ oh. ป okay. so ็นน้ำตาลเนาะอ้าวูมเองเจนก็อาจจะกระทิกนึ่งน้ฮาวายั้งหายมาเล่นด้ยัน multimotif ha! peckey ขาบรถดินคือบาดเด็กโอ้เทกายบัวเนี่ยเข้มเนืเลยโอเคคนเราสุดองพุงนะซิมอุงส่่ะอออ ម៉ែឡាម៉ែមកូនเฮาញ៉ាំញ៉ាំទៅសិនบ่ដਾบ่ໄປហักលាជាបែបនេះអាយ៉ាថាក៏ເປັນແດ່ແດ່ໃສ່សិលខុងប្លែង าจะเป็นตาหวานของอะไรหน่ลองชิมเติมเติมแบบเดินจะปังไหม้ยเไปดีนะแ้พูดไั้ได้

อตอนนี้ฮ oh. okay. ักอะตามไปเซ็ตเร็กเลี้ยวโหนี่แบบตอหงกระชังมันโอเคทำอตรงนี้ออนี่เป็นหนเลยนะครับอเ็นปะนี่เป็นเอเออ่ก็เป่งโอเคคโอเค ถ้กเกมได้ตาแบบปกติธรรมดาได้มีขงาวมั้ง <c oughs> <c oughs> ็สากอาจจะเค็มๆง่ายหนึ่งกับะตัวเองค่ะว่าหอมกรอืง คนลิปเนี้ก็เริ่มกดหลายใครก็ซาก็ตางไคก็เลี้ยงผู้พิ่พี่์ฮห้แล้วเขาบอกใจใยบ้านจะกันที่ไมเดอ